สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ดี เด Channel นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง ดี เด Channel ด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ อ แอล ค่ะนะคะ นี่ก็น้องมุกตานะคะ น้องมุกตาทำอะไรเอ่ย นักดนตรีน้อยของเรานะคะ อยู่ที่ไหนส่วนที่นั่นนะคะลิงน้อยนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ ยามเที่ยงนะคะ ของกาแฟกับของอุ้ยนี่นี่มาดูนี่ดูแมงอะไรนี่ตาตามาดูแมงอะไรนี่นี่นี่แมงแมงแมง เร็วเร็ว เร็ว
นะครับผม โอเคเคลียร์นะครับผมเอาไปกระต่ายขาวนะครับผม
นี่แมงนี่ มาดู ไปกับแม่ไหมไป ไปไหมคะ มานั่นนี่มา มันจะพาเดินชมอ่ากกอกปะ กกอกนะคะกกอกยามเที่ยงนะคะนะ อู้แดดจ้ามากค่ะยามเที่ยงเนาะก็ฝนเหมือนจะตกนะคะฝนนะเหมือนจะตก นี่ก็เป็นบริเวณหน้าร้านกกอกเพิ่นนะคะ จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ พาชมนะ พาชมบรรยากาศโดยรอบนะคะเนาะตอนเที่ยงนะคะ มา รองเท้าน้องอยู่ไหน อีกแล้วนะคะน้องมุกตานะคะมาบ้านลุงชิดทีไรอดใจไม่ได้ค่ะต้องกวาดทุกทีนะคะ ไม่ลูกไม่กวาดตรงนั้นไม่กวาดตรงนั้นกวาดพื้นกวาดพื้นลูกกวาดพื้น จ้ากวาดพื้นลุงชิดเลยกวาดพื้นเลยอ่าจริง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  อืออ่า เก่งจังเลยค่ะน้องมุกตาจะเอาค่าขนมไหมลูกเอาไหม เอาไหมเอ่ย นะคะ น้องมุกตานะคะ ไหน กวาดกวาดเลยกวาดเลยกวาดเลย งั้นก็ขี่ชิงช้ากับแม่มา อ่าเก็บอะไรมาเอ่ยเก็บใบไม้เอามาให้ลุงชิดมาทิ้งเอามาทิ้งเลย ทิ้งข้างนอกทิ้งข้างล่างเลย ทิ้งเลยทิ้งเลยกวาดเลยเอาพ่อจะวางไว้พ่อก็จะกวาดนะคะ นี่น้องมุกตา อึ๊บพุ่นนา เก่งจังเลยนะคะ เก็บออกมาแล้วก็กวาดนะคะเนาะ หนูกวาดบ้านให้ใคร มีอีกไหมมีอีกไหม มีอีกนะคะ อ่าตัวเล็กก็จะเดินมาวางเอามาวางไว้ตรงนี้มา อ่า นี่วางไว้ก่อนนะคะ อ่ะลุกขึ้นเลยอ่ะ หยิบไม้กวาดมา หยิบไม้กวาดเลย อ่า จุดนะคะ <laughs> เด็กก็คือเด็กนะคะเนาะเวลาเพื่อนจะกวาดจะทำมันก็ต้องอ่าต้องมาวางก่อนนะน้องมุกตาอะไรคะ โอ้ยอะไรอะไรไม่ต้องชิดอะไร ไม่ไม้เก็บออกมา มา มาเร็วมาเร็ว มาวางตรงนี้วางตรงนี้ ทำอีกทำอีกทำอีก อ่า อ่าวางเลยลูกวางเลย อืม อ่าวางเลยลูกเอาที่หนูถนัดเลยอ่านั่นแหละมาลองเลยทีเนี้ย หนึ่งสองสามเลยวางเลยเอาไม้กวาดกวาดเลย เตรียมตัว เตรียมตัวเลย หนึ่ง สอง สามอุ้ยนะคะ อ๋อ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  อืมพอแล้วค่ะไม่ต้องกิ้งเกือกขนาดนั้นค่ะคุณสี่ร้อยแล้วค่ะนะสี่ร้อยแล้วน้องตานะคะ สอง ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อืม
เลยเลย
อะไรเลย โอ้ไม่เอาให้มา
เออ
เดี๋ยวหัวทิ่มนะคะนะ วางไว้ดีๆแล้วก็กวาดเนี่ย จุ่ม นะคะ อ่า จุกรี
อย่า
อ่า สองสามคลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปที่แบบว่าเวลาลุงชิดมาอยู่น้องมุกตาก็จะมาอุ่นอัวเนาะค่ะเนาะ <laughs> อุ่นอัวบ้านพิชิตนะคะ อืม อ่า นี่ก็เป็น บรรยากาศรอบด้านของบ้านพิชิตนะคะ จะมีกล้วยไม้ มีโต๊ะนะคะ นั่งชิวๆนะคะสำหรับดื่มกาแฟเช้าๆนะคะเนาะอ่าชอบบรรยากาศบ้านพิชิตมากเลยค่ะ ไปไหน ไป
เจ๊แล้ว
ทิ้งเลย กวาดเลยลูก กวาดเลยค่ะ โอ้น้องมุกตานะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะนั่งตรงนี้ก่อนนะคะ นั่งตรงชิงช้านะคะ วันนี้เราก็จะมานั่งชิงช้า เน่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  เน่ อ่านะคะ อ่ะ เป็นไม่รู้มันเป็นอย่างนะคะนะคือบอกคืมใจนะคะที่บ้านพิชิตนะคะเนาะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องดีเดย์ Channel เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเดย์ Channel นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์ให้ดีเดย์ Channel เลยนะคะวันนี้เราก็จะไปดูลอตเตอรี่นะคะให้ เอฟ ซี นะคะให้ เอฟ ซี พี่เท้าคามนะคะเพื่อนต้องการ จะซื้อหวยนะคะเนาะเดี๋ยวเราไปดูละให้นะคะ อ่า เรามาดูหวยกันค่ะ นะคะ
โอเคค่ะพี่ปราณีตกลงแล้วนะคะน้องบอลขยันขยอให้ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ได้ไปกับลุงเหรอโอ้น้องบอลเฝ้าอยู่หน้าบ้านนะคะ อ่ะพี่ปราณีเข้าไปอ่านไลน์ได้เลยค่ะตอนนี้ลุงมนโอเค say yes แล้วนะคะ
หมดเรียบร้อยเหรอคะ
เกลี้ยงแล้วค่ะหมดแล
ส่งมาให้หน่อยนะค้รับ
ว
ลุงจะได้เช็คถูก
โอ้โหนะคะ
เกลี้ยงตับเลยค่ะ
ตอนนี้ หวยก็หมดเป็นที่เรียบร้อยนะคะเนาะ
อืม
ขายดีนะสงสัยอาจจะไม่เปลี่ยนอาชีพขายหวยแล้ว
ใช่ไหมคะ
ห้วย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 
ไม่ได้หรอกค่ะ แถวนี้ขาขาใหญ่เขาเขาโหดนะคะแถวนี้
<laughs> อ๋อ ค่ะหยอกหยอกค่ะยังไม่ขายแล้วค่ะ
นี่ขาใหญ่จริงๆนะคะนี่ขาใหญ่
ขายใหญ่จริงๆอู้นะคะขออนุญาตถ่ายนะคะ
ไม่ได้โหดนะคะแต่หมายถึงว่าขาใหญ่จริง
<laughs> ค่ะ หมดเป็นที่เรียบร้อยนะคะหวย ไม่เหลือสักใบเลยนะคะอ่า
ๆไม่เหลือค่ะลุงมนจะได้กลับบ้านเลย
อ่านะคะ
กลับบ้านไปรุ่นรางวัลกันนะคะทุกท่าน
ค่ะ
ตอนนี้ก็จะเที่ยงแล้ว
ตอนนี้หวยก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขายดีขายดีมากเลยค่ะเนาะ เราตามไปหาน้องมุกตานะคะเนาะ นะคะ ทัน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  เอา